กับรายการโมโมจิอินดี้เย่วันนี้จะมารีวิวของทั้งหมดในกองนี้นะคะ นี่หมดนี่เลย ก็จะมีช่องหนึ่งก็จะมีแบบนี้เหมือนเรานะคะ ก็คือ เชอตองเมโลดี้ชแนลแต่ว่าอีกนานกว่าเขาจะตั้งนะคะ แล้วเขาก็มีอันนี้เหมือนเราด้วย มีอันนี้ด้วยนะคะ ใช่ มีเหมือนกัน เพราะว่าซื้อมา มีอันนี้เหมือนกันด้วย มีหมอนด้วย โอเค มารีวิวทีละอย่างกันเลย อันนี้เราก็อาจจะมือเดียวนะคะ เพราะว่าเราหาที่ตั้งกล้องไม่ได้ เราก็ใช้มือถ่ายพอดี อันนี้ก็จะเป็นอย่างแรกนะคะ เป็นโจรสลัด เป็น ทู in วัน ด้วยเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นห้าบวกนะคะ ก็คือนี่คือตัวแพ็กเกจนะคะ ก็จะมีคนส่งมาให้ ก็ส่งเจ้าเดียวกันแล้วมีคนส่งมาให้ อันนี้เขาก็ส่งมา เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลย ปริง ก็จะเป็น My Melody นะคะ นี่เนื้อตัวคือแพ็กเกจ นี่คือตุ๊กตานะคะ อันนี้เป็น Hello Kitty เป็นใส่สวมชุด My Melody นะคะ นี่ เป็นของ McDonald's ก็นานมาก แต่น้องก็ส่งมาให้นะคะ ดวนต่อไปกันเลย ดวนต่อไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของ Motor Show นะคะ ที่เขาให้เรามา ดูรอบกล่องค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้จะไม่แกะนะคะ เพราะเป็นที่ตั้งกล้องเนาะ ไปดูอันต่อไปกันเลย นี่ค่ะ นี่คืออันต่อไปก็ รองเท้าโกซิตี้ ส่งรองเท้ามาเหรอ ทำไมเบาจัง เรามาอันนี้กันค่ะ ส่งมาจากบริษัทโกซิตี้ฟุตแวร์จำกัด อันนี้คือเอกชัยแปด ถนนเอกชัยแขวงบางขุนเทียน เขต จอมทอง กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ ประเทศไทย โอเครองเท้า อ้าว ส่งรองเท้ามาเหรอ ดูกัน ไม่ใช่ค่ะน้องเขาเอากล่องรองเท้ามาใส่ของ อันนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ ก็จะเป็นขนมแบบว่าเป็น วอฟเฟิลนะคะ ไป ปล่อยมันไปค่ะ แล้วก็มาดูนี้กัน แต่เดว สติกเกอร์น่ารัก ดูนี่สิคะ ไม่เห็นเลยเนาะ เมื่อกี้กล้องดับนะคะ ขอโทษด้วย ไปดูกันต่อไปกันเลย เร่งก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นแบบที่มัดผมนะคะ เวลาเราใช้เราก็แบบยืดเราก็เอาซอกเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บ นี่คือหมอนรองคอนะคะ เป็นของ Honda for you is อะไรสักอย่างค่ะ ไม่รู้นะคะ ไปเลยบรึง แล้วเรามาดูแต่ละอย่างกันนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างเต้วเราจะมารีวิวโจรสลัดกันก่อนนะคะ แกะกันเลยขออนุญาตแกะก่อนนะคะ นี่ค่ะแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเป็นโจรสลัดแบบนี้ อันนี้คือ อะไรสักอย่าง เราจะมาเสียบกันเลยเนาะอันนี้ก็จะมี อันนี้จะเป็นกระดาษเนาะไม่บอกหรอก ค่อยไปดูในช่องชตอมันดี้ Channel เองนะ เสียบกันเลย เสียมากเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนนะคะ โอเคค่ะได้มุมแล้ว สักครู่นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาเสียบถังเลยนะคะ ดูซิว่ามันจะเด้งรูไหนเดี๋ยว หมุนสักครู่นะคะนี่ค่ะ คุณโจรสลัดของเราสวัสดีจ้า โอเคหมุนก่อนนะคะ สักครู่นะคะ โอเคค่ะหมุนเรียบร้อยแล้วเสียบเลย สักครู่ นะคะ โอ้โห เกือบเด้งเอ้า ไม่เห็นโจรสลัดเฉยเลย โอเคเห็นแล้วนะ ดูสิมันจะเด้งตอนไหน หยิบมาได้แต่สีเขียวโอ้โห เกือบเด้ง เสียวมาก อืม หมุนกันบ้างค่ะ โอเค เข้าล็อกแล้วเฮ้ย กระเด้งเองอ่ะ อือหือเสียวมาก นี่นะคะก็เหลือไม่เยอะมากแล้ว เสียบไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันไม่เด้งก็คือแบบ แสดงว่าหมุนไม่เรียบร้อย สี่ลูกสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่รูนี้ก็ไม่เด้งค่ะ ไม่เด้งค่ะเอาใหม่ ฮึดฮึดฮึดเออ เด้งเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ฮ่าฮ่า เอาใหม่เอาใหม่แกะออก แกะออกนะคะ หยิบลง แกะออกให้หมด นี่ค่ะอันนี้คือตัวหมุนนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ มาเลยมาใส่โจรสลัดกันใหม่ โอเคน้ำมันหลุดนะคะมาแล้ว เห็นเนาะ เสียบเลยค่ะ เสียบไปเรื่อยๆเลยเนาะโอ้ บอกนะว่าจะไม่แน่นอีก โอเค โอเค สรุปว่าตกใจนะคะ ไปไปรีวิวอื่นบ้างติ้งอันต่อไปก็คือ My Melody Kitty กันมาเปิดกล่องกันเลยนะคะ เป็นแบบนี้น่ารักนะคะนี่ไม่สามารถเอาขึ้นได้นะคะ นี่ค่ะดูมันน่ารักมากอุ้ย เลอะด้วยอ่ะ นี่ นี่นะคะ ว้ายรองเท้ามีแม็กด้วย M K ดู ชิ้นสุดท้ายอ้าวหมดแล้วใช่ไหมคะต่อไป เราจะให้ดูสลามอีกครั้งหนึ่งนะคะไปกันเลย ตอนนี้กำลังเก็บอยู่นะคะเดี๋ยวไปดูตอนที่ เก็บเสร็จเรียบร้อยกัน โอเคค่ะสรุปว่าหาไม่เจอนะคะไปแล้วบ๊ายบาย